สวัสดีครับ พบกับ ทุ่งนาห้วย ขี้หนูอีกครั้งครับ บรรยากาศยามเช้า อบอุ่นดีครับ สบาย ตาสบายใจมากครับ เกษตรกรดำเนินการไถนาครับ เหลือแปลงนี้แปลงเดียวครับที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากไถ ดะไว้แล้ว การไถดะคือไถฮุด ไถครั้งแรก นะครับเนื่องจากว่าน้ำ ที่รองรับ มานั้นปริมาณมาก เยอะรถไถ ใหญ่ลงไม่ได้ครับ ตรงนี้ต้องใช้รถไถเดินตาม เป็นรถ ไถเดินตามครับยี่ห้อคูโบต้าด้วยครับ ตามสไตล์ลูกทุ่งอีสานบ้านเราครับ ก็ให้ลูกให้หลานนะครับ มาช่วยในการไถ ในการไถนั้นก็จะมีการคาดด้วยครับ ในการคาดแปลงก็จะใช้เวลานานพอสมควรครับ เพื่อที่จะให้ดินนั้นปรับให้เข้ากันนะครับหลังจากคาดแล้ว ก็ทำการหว่านเมล็ดข้าวลงไปในแปลงนาครับ ก็ให้พวกเราได้รับชมบรรยากาศ ทั้งหว่านทั้งไถต่อครับจัดคลิปเรียวยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ทำไปครับมือไม่ใช่มืออาชีพครับเป็นมือใหม่ ก็ทำไปเพื่อหาประสบการณ์ครับ บรรยากาศทุ่งนาห้วยขี้หนูนั้นครับ ก็ยัง ราบรื่นปกติ ครับลมพัดมาเย็นสบาย การทำงานก็ปกติ ไม่มีแดดครับ ฤดูกาลแห่งการทำนานั้น ท้องฟ้าก็ โปร่ง นะครับมันแดดไม่ออกไม่ร้อนครับเย็นสบาย รถไถก็เดินตามอย่าง สนุกสนานครับ ดินตรงนี้จะเป็นดินร่วนปนทรายครับไถง่าย ข้าวก็เจริญเติบโตดี ใส่ปุ๋ยเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยมากหรอกครับ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวครับปริมาณไม่เยอะเพราะว่าเป็นดินใหม่ ทำไปเรื่อยๆครับเกษตรกรของเรา ขอขอบพระคุณมากครับทุ่งนาห้วยขี้หนู สวัสดีครับ